สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์นะคะ 1789 นะคะทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม และสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษก็สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปอ่านดวงการงานการเงินโชคลาภ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ อาจารย์จะขอเปิดไพ่กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะเปิดไพ่คุณทั้งหมด10ใบนะคะ มาดูไพ่ใบที่1ของคุณกันเลยนะคะ ใบที่1จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงนี้นะคะ คุณได้ไพ่เทพีแห่งยมโลกหรือว่า The High Priestess นั่นเองค่ะ อาจารย์มองว่าสถานการณ์ในชีวิตคุณในช่วงนี้อาจจะยังมองไม่เห็นบทสรุปที่แน่นอนนะคะ หากคุณมีปัญหาอะไรอยู่ มีแนวโน้มว่าจะยังไม่สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้เนาะ ยังจะต้องอดทนรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่จังหวะที่จะต้องลงมือทำอะไรในระยะนี้ นอกจากนั้นไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่า ให้คุณใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจมากกว่าใช้เหตุผล ในเรื่องการงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่างานที่อยู่เบื้องหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในด้านการเงินให้คุณระวังค่าใช้จ่าย เพราะมักจะเป็นคนใช้จ่ายตามใจตัวเองทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ ความรักมักไม่ค่อยมีโชคในเรื่องนี้นะคะ หากใครยังโสดต้องพิจารณาคนที่เข้ามาให้ดี เพราะว่ามีโอกาสจะเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หากมีคนรักอยู่แล้ว คุณจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวคนรักนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีการคบหากันแบบไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อที่ไพ่ใบที่2นะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้หรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าหรือว่า The Queen of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบคุณ คุณจะมีความรับผิดชอบในเรื่องงานเข้ามามากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ ระยะนี้พบว่าตัวคุณเองมีงานล้นมืออยู่ตลอดเวลา จนแทบจะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะคะ ในคนที่เป็นลูกจ้างจะเริ่มมีความคล่องแคล่วแล้วก็เชี่ยวชาญในสายงานที่คุณทำมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเนาะ ดังนั้น ให้คุณอดทนรอต่อไปจะมีโอกาสก้าวหน้าในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ หากทำงานส่วนตัวจะถือว่าคุณมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาจารย์อยากให้คุณอย่าเพิ่งเหมารวมทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน เพราะว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดเอาไว้เนาะ ควรเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนจะดีกว่านะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่3นะคะ จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอนาคตคุณจะเป็นเช่นไรในด้านเจ้านายและก็ผู้ใหญ่นะคะ คุณได้ไพ่5ถ้วยหรือว่า The Five of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีความอึดอัดใจหรือว่าวิตกกังวลในเรื่องอนาคตมากเป็นพิเศษนะคะ คุณกังวลใจเกี่ยวกับ การงานเนาะ หรือว่าอาจจะต้องร่วมงานกับคนที่คุณไม่ชอบนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีโอกาสในด้านความก้าวหน้าในการงานเท่าไหร่นะคะ ระวังมีปัญหากับเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาของคุณเนาะ หากมีโอกาสได้เปิดใจเคลียร์คุยกันก็จะช่วยให้บรรยากาศอึดอัดที่มีผ่อนคลายลงได้บ้างนะคะ ในเรื่องของการนำเสนองานอาจจะยังไม่ค่อยเข้าตาเจ้านายมากนักนะคะ อย่างไรก็ตาม อาจารย์ไม่อยากให้คุณท้อแท้นะคะ เพราะว่ายังมีโอกาสที่ดีรอคอยคุณอยู่ในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวและก็ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
มาต่อที่ไพ่ใบที่4กันเลยนะคะ ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมา คุณได้ไพ่เทพผู้สันโดษหรือว่า The Hermit นั่นเองค่ะ อาจารย์มองว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจหลีกหนีจากสังคมชั่วคราวเนาะ เป็นช่วงเวลาปลีกวิเวกและก็ไม่ค่อยได้ติดต่อสุงสิงกับคนอื่นมากนักนะคะ ในเรื่องการงานอาจจะรู้สึกเหมือนทำงานตามลำพัง ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเท่าไหร่นักนะคะ การเงินถือว่ายังเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามาให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากนักนะคะ ที่ผ่านมาในด้านความรัก คุณอาจจะได้แฟนกว่าแก่กว่าคุณประมาณ5ปีขึ้นไปเนาะ ดวงคุณไม่ค่อยมีความรักด้านไม่ค่อยมีโชคด้านความรักมากนักนะคะ ในคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะค่อยๆอาจจะค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเนาะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 5 กันเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่ผ่านมาในอดีตของคุณเกี่ยวกับลูกน้องบริวารของคุณนะคะ คุณได้ไพ่2ดาบหรือว่า The Two of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการขัดแย้งกับคนรอบข้างเกิดขึ้นเนาะ รวมไปถึงขัดแย้งกับบุตรบริวารหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างเข้ามา มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ คุณรู้สึกลังเลไม่มั่นใจจะทำอะไรมากนักเนาะ ในเรื่องการงานอาจจะมีปัญหาเพื่อนร่วมงาน ต้องใช้ความยืดหยุ่นในการแก้ไขปัญหา อาจโดนนินทาหรือว่ามีคำพูดบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ เป็นช่วงที่มีการติดต่อกับผู้คนทำให้เรื่องการงานการเงินความรักต้องใช้ความใจเย็นให้มากเนาะ ให้คุณระมัดระวังคำพูดนะคะ อาจจะทำให้คุณมีปัญหากับคนรักของคุณได้ค่ะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 6 กันเลยนะคะ ใบที่ 6 เป็นไพ่ที่บ่งบอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ สำหรับคุณนะคะ คุณได้ไพ่4ดาบหรือว่า The Four of Swords นะคะ อาจารย์มองว่า สถานการณ์โดยทั่วไปยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเนาะ อาจจะมีบางอย่างเข้ามาทำให้เรื่องราวต่างๆหยุดนิ่งในเรื่องการงาน อาจจะโดนระงับโครงการที่ทำอยู่แบบกระทันหัน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานแบบฉับพลันเนาะ หากมีการคาดหวังในเรื่องงานคุณจะพบกับความผิดหวังได้ เพราะยังไม่มีโอกาสใดๆเข้ามาในช่วงนี้ ในเรื่องความสัมพันธ์กับคนรักอาจมีช่องว่างระหว่างกัน หรือว่ามีระยะห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้สิ้นสุดลงเนาะ โดยรวมแล้วคุณยังรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างมากกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ต่อมามาดูที่ไพ่ใบที่ 7 นะคะ แนวทางในการแก้ไขปัญหาในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่4เหรียญหรือว่า The Four of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีความอึดอัดใจ ไม่กล้าที่จะเสี่ยงลงมือทำอะไรทั้งนั้นเนาะ คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยและก็ไม่พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงใดๆในช่วงนี้นะคะ อย่ายึดติดกับวิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่ามันอาจไม่ได้ผลเสมอไปเนาะ อาจารย์แนะนำให้คุณปรับเปลี่ยนวิธีหรือว่ายืดหยุ่นบ้างนะคะ คุณอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องเงิน มีความคิดว่าอยากจะประหยัดหรือมีความคิดริเริ่มที่จะเก็บเงินก็เป็นได้นะคะ หากมีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่ายังมองไม่เห็นทางออกของปัญหาเนาะ อาจารย์อยากให้คุณลองเปิดใจให้กว้างแล้วก็ปรับทัศนคติของคุณนะคะ อาจจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ค่ะ ต่อมามาดูไพ่ใบที่ 8 ของคุณกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่ 8 จะเป็นไพ่คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนครอบครัวนะคะ คุณได้ไพ่1ดาบหรือว่า The Ace of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีเรื่องความเสียความรู้สึกจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง คนในสังคมรอบตัวคุณจะมีคำพูดพาดพิงถึงคุณในทางที่ไม่ค่อยดีนักเนาะ พยายามอย่าใส่ใจกับคำพูดของคนรอบข้างมาก เพราะจะทำให้คุณเครียดเปล่าๆนะคะ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง รวมถึงอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ ควรระวังคำพูดให้มากๆ อย่าโต้ตอบใครในช่วงนี้ให้อยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ในเรื่องการเงินคุณอาจจะ ทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายแบบไม่คาดคิดเข้ามาเนาะ แต่ช่วงนี้คนรอบข้างก็จะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้เลยนะคะ นอกจากนี้อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินเพราะว่าคุณอาจจะถูกเอาเปรียบได้นะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 9 นะคะ ความคิดภายในใจหรือสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงเดือนนี้ คุณได้ไพ่ 9 ถ้วยหรือว่า The Nine of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกพอใจกับสถานการณ์ในชีวิตเนาะ โดยรวมแล้วเป็นช่วงที่ค่อนข้าง ว่างๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเข้ามาให้หนักอกหนักใจ ในบางคนอาจมีโอกาสไปแอบหลงรักใคร แต่ก็ยังต้องเก็บเป็นความลับไม่กล้าเปิดเผยความในใจออกไป เพราะว่ากลัวว่าจะพบกับความผิดหวังนะคะ หากมีคนรักอยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงที่คุณพอใจในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เป็นอย่างดีเนาะ อย่างไรก็ตามอาจารย์อยากให้คุณระวังเรื่องรักซ้อนเอาไว้ด้วย เพราะว่า มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะไปรักชอบคนที่มีเจ้าของ แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมามาดูไพ่ใบที่ 10 หรือว่าไพ่บทสรุปของคุณนะคะ คุณได้เทพแห่งความเมตตาหรือว่า The Hierophant นะคะ อาจารย์มองว่าโดยสรุปแล้วสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณมีการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจำเป็นต้องจัดระบบการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองทั้งในเรื่องการเงินการงานนะคะ ในเรื่องการงานหากมีปัญหาอยู่อาจได้รับความชี้แจงจากคนที่มีอายุหรือคนที่มีประสบการณ์ด้านการงานมากกว่าคุณเนาะ การเงินถือว่าพอมีใช้อยู่บ้าง แต่อาจจะไม่มากนักนะคะ ต้องมีการวางแผนการเงินให้รัดกุมมากกว่านี้นะคะ ความรักอาจเป็นช่วงที่ไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะ ในคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ยังพอประคองกันไปได้ แต่ ต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็อดทนเป็นหลักนะคะ คุณอาจรู้สึกว่าคนรักชอบบ่นหรือว่าชอบสอนนะ แต่นั่นก็เพราะว่าเขาปรารถนาดีกับตัวคุณนะคะ เรื่องสุขภาพควรระวังโรคเกี่ยวกับหลอดลมหรือว่าบริเวณคอนะคะ อย่างไรก็ตามเนาะ อาจารย์อยากให้คุณเข้าวัดถือศีลทำสมาธิบ้างก็จะช่วยให้ชีวิตคุณราบรื่นขึ้นได้นะคะ อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ